มาถึงช่วงไม่เด็ดแต่โดนค่ะวันนี้เรามีเรื่องราวท่องเที่ยวสบายๆจากผู้สื่อข่าวโต๊ะท่องเที่ยวและอาหารค่ะน้องแต้มนั่นเองค่ะ
คุณพิสุทธิ์ศรีภาฮะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่
คร
สวัสดีค่ะพี่
มาอยู่กับเราแล้ว
ั
ๆ
สวัสดีจ้า
บ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
แต่ก่อนที่จะไปเข้าน้องแต้มเนาะเรามีข่าวด่วนข่าวไวจากคุณกิตินันมาฝากก่อน
เมื่อสักครู่นี้ได้พูดถึงเรื่องโคมลอยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณ
ล่าสุดนะครับมีรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะครับว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการออกประกาศนะฮะคุมเข้มห้ามปล่อยโคมลอย5อำเภอด้วยกันนะฮะ
ค่ะ อืม เด็ดขาดค่ะ
อืม
คืออำเภอเมืองอำเภอหางดงอำเภอสารภีอำเภอแม่ริมและอำเภอสันทรายนะฮะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งยกเว้นประเพณีลอยกระทงนะฮะแล้วก็เทศกาลปีใหม่ของแต่ละปีหากฝ่าฝืนนะครับมีโทษจำคุกสูงสุด3เดือนปรับไม่เกิน
อืม ค่ะ
6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
อืมค่ะ
อืม
ก็ต้องดูกันไว้นะฮะ
ก็ต้องดูกันไว้ฟังเอาไว้นะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้น้องแต้มค่ะเห็นบอกว่ามีข่าวงานบุญมาฝากท่านผู้ชมเป็นยังไงคะ
ว้าว ก็คือแต้มมีโอกาสไปร่วมงาน
อืมอืม
บุญค่ะงานเป็นงานบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดขอืงทางจังหวัดมหาสารคาม
ค่ะ อ ม
อื
ค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งงานบุญเบิกฟ้าเนี้ยเป็นประเพณีของทางจังหวัดมหาสารคามที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะก็
ม
อืมอืม
อืม
คือจะจัด
อืม
ครับ
ช่วงในช่วงวันที่ขึ้น3ค่ำเดือน 3ก็จะ
ค่ะ
อ่า
ตรงกับช่วงปลายเดือนมกราต้นเดือนกุมภาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ซึ่งก็จะเกี่ยวกับพิธีขอฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้นปีเนาะอืม อ๋อเหมือนมีนางมงนางแมว
อ่า
ใช
ไหม่
แต่อันนี้เขาจะมีทำนายทิศฟ้าร้องว่าเขามีความเชื่อว่าในช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงฟ้าร้องครั้งแรกของปีอะ
อ๋อ อ
อ
ค่ะอื
ืมือืม
ม
ม
อืมอืม
ซึ่งแต่ละทิศ
ครับ
น่าสนใจค่ะ
ก็จะมีคำทำนายไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
จ้ะ แล้วเป็นไงความรู้สึก
ความรู้สึกก็แบบ
ได้ไปร่วม
ดีใจค่ะที่แบบทุกคนได้สืบทอดนะคะว่าเออประเพณียังอยู่แล้วก็คือท่านผู้ว่าค่ะได้เอาประเพณีเนี้ยมาบวกกับงานกาชาด
อืม อืม อ๋
ค่ะให้คน
อืม
อ
ได้ไปเที่ยวอะไรตั้งแต่ปี 2532
อ๋
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ก็คือแบบเป็นงานบุญงานอะไรของทางจังหวัดเลยค่ะ
อครับ อ๋อก็คือจัดขึ้นต่อเนื่องอะนะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
เป็นงานบุญได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยได้
ครับผม
ใช่
เที่ยวด้วย
อืม
ใช่
อิ่มใจเนาะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
งานบุญแล้วเห็นบอกว่ามีงานเที่ยวมาฝากด้วยนะ
อืม
ใช่แล้ว
สวยงาม
งานเที่ยวคือจะชวนไปชมดอกไม้ค่ะที่
สวยๆค่ะ
สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อืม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 เป็น
อ๋อฮะ
ตั้ง
ยังไงบ้างที่นี่
ที่นี่ก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอชาตการนะคะ
ค่ะ
อ่าครับ
ก็คือเป็นที่รวมไม้นานาพันธุ์เลยค่ะให้แบบ
อ
อืมื
พวกเราไปเที่ยวแล้วก็ได้
ืม
อ่า
ศึกษาว่าเป็นอย่างไรอะไรมีต้นไม้อะไรบ้างในประเทศไทยค่ะ
อืมอืมอืม
อืมครับผม
คือแบบว่าได้เที่ยวแล้วก็ได้ความรู้ไปในตัวด้วย
อืม
อ๋อ
เนาะสวยไม่สวยเห็นได้จากภาพนะ
ใช่
อ่าใช่
ใช่
อ๋อแต่สวยจริงๆ
ครับ
แต่ไฮไล
ค่ะ
อ่า
ท์คือจุดชมวิวค่ะ
เป็นยังไงยังไง
อ๋อฮะ
จุดชมวิวตรงนี้เรียกว่าค้อเดียวดายก็คือ
ขอเดียวได้
ขอเดียวดายฉันจะขึ้นไปดีไหมฉันจะเดียวดายไหมน้ำแต้ม
ใช่ ไม่ค่ะแค่เป็นต้นคอที่แบบมีแค่ต้นเดียวเขาเลยตั้ง
อ๋
อ๋
เป็นชื่อเฉยๆแต่
อ
อ
ว่ามันมองเห็นมุมทัศนียภาพได้กว้างไกลมากได้ถึงฝั่ง
อ
อืมื
ลาวก็คือจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่ฝั่งลาว
ืม
โอ้ตาย
อ๋อครับผม
แล้วก็ตกที่ฝั่งไทย
อู
โอ้
ค่ะ
โอ้โอ้ค่ะ
้
อืม
โอเคเนาะจ้ะ
ใครสนใจก็ไปเที่ยวกันได้นะครับและนี่ก็คือข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ www.manager.co.th นะครับสำหรับวันนี้ผมคุณปิยนันท์และคุณพิสุทธิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ